เออหนึ่งอาไปแล้วนะ โอเคค่ะ ทำไมไม่ให้คอนแทคหนู มุเชื่อไหม คือพี่ไม่ทันได้อ้าปากพูด คือทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก พี่ก็ไม่สามารถเหมือนกันไง คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก คือมุเข้าใจไหม คือพี่ยังไม่ทันอ้าปากแบบ ฮะ ไม่ทันได้อ้าปาก <coughs> วันหลังบอกให้มุ ก็นั่นแหละ คือบางทีพี่อาจจะคิดในหัวทันไง ถ้าพี่ได้พูดคุยกับเขาหรือสนทนาด้วยอะไรเงี้ย พี่อาจจะแบบว่า เฮ้ย นี่ไอมีคอนแทคคนนี้นะอะไรเงี้ย เข้าใจปะ แต่พี่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นเลย คือพี่ไม่ทันอ้าปากเลย พี่ไม่ได้เอ่ย อ้าแบบเบ้อเลยไม่มีเลย คือมันไวมากมุก คือพี่สาวมุค่อนข้างไวจริงๆ ในสิ่งนี้ เอาคอนแทคพี่โดให้แทนไงเลยเหรอ พ่อโดนเฮเลนวีนเป็นไงบ้างนานแล้วพี่เฮเลนมันวีนนานแล้ว โอ้ยเสียงหาย <coughs> น่าจะดื่มหนัก <coughs> มุไปลืมคนเก่าก่อน อุ้ยเจ็บมาก เจ็บมาก เจ็บมาก เสียงหายเลย อย่าให้เห็นนะคะว่าแอบเพ้อถึงคนเก่า โดนแล้วเห็นปะโดนเล่นอะไรอย่าเล่นกับมุ พ่อไปเชียร์เฮเลนเปล่า โอ้โห ไม่ได้จัดที่กรุงเทพอะดิ เสียงแตกหนุ่มแล้วทำไงเดียแม่ไปไหนอะแม่ไปไหนอะรอบที่500ต้องเขียนต้องตอบอีกแล้วเหรอ ทุกคนทุกคนหนูบอกไว้ทีเดียวได้ปะคือพี่พลอยยังไม่ไลฟ์นะคะ คือพี่พลอยไม่ว่างตอนนี้นะ เข้าใจนะ แล้วก็ตอนนี้พี่กี้ไม่ได้อยู่กับพี่พลอยนะ เพราะว่าพี่พลอยกลับบ้านไปแล้วนะคะ ขอบคุณครับเอาผ่านไป คือตามันไปโดนไงแบบมันหลายหลายข้อความเกินอะไรเงี้ย <coughs> เจ็บคอฟังหมดคอมเมนต์โอเค เจ๊ขึ้นป้ายเลยพี่พลอยหลับอะไรเงี้ยโอ้คือเข้าใจปะคือถ้าขึ้นป้ายเนี่ยมันก็จะโจ่งแจ้งไปเป็น feel แบบว่า เสียงหายเลยจริงเสียงพ่อเสียงมันหายอะคือเมื่อคืนก็บอกแล้วเมื่อคืนคือตอนแรกคิดไว้ว่า เออ คือกลับประมาณไม่เกินสักตี 4อะไรเงี้ย 7 โมง 7 โมงถึงห้อง 7 โมงถึงห้องกลับเช้า กลับเช้า เช้าเลย เช้าทำอะไรกันถึง7 โมง คือ ดื่มใช่ปะดื่มเสร็จก็ประมาณ ตีสี่ตีสี่กว่า ขับรถไปแสงชัย นั่งรถไปแสงชัยแสงชัยปิดร้านปิดวนกลับมาอีกร้านหนึ่ง กินหมูกระทะ แล้วก็ยาว แล้วก็กลับห้องกลับคอนโด นี่ตื่นตอนตี 5สงสัยแล้ว รู้งี้โทรหามุคอหามุแล้วถ้ารู้ว่ามุแบบว่าตื่นตั้งแต่ตี 5อะไรเงี้ย แล้วพี่กี้คือตื่นไวมากจริงไม่พี่กี้เป็นคนที่แบบว่า ไม่รู้ทำไมหลังๆมันตื่นไวอะ หรือเราเริ่มแก่แล้วหรอ เขาบอกคนแก่ตื่นไวไม่ใช่ปะ เมื่อคืนสวดมนต์เผื่อแล้วโอ้โห เลย ขอบคุณนะมูขอบคุณนะพี่ก็ว่าทำไมพี่ฝันดี ได้นอนกี่ชั่วโมงเนี่ย รู้สึกหนูตื่นประมาณ11 โมงอะ คือจำได้ว่าพี่พลอยบอกว่า แป๊บนะอ๋อ คือที่เขาแคสซีรีส์เขาทักมาน่ะ เดี๋ยวพี่ว่าจะลงนะอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าไปคุยก่อน Hello Basil Hi มาบูไฮ พี่กี้ช่วย แย่งตุ๊กตาน้องเจ๊ตุ๊กตาอะไรก่อน พี่เห็นหลายคอมเมนต์แล้วที่ตุ๊กตาคือตุ๊กตาอะไร หมายถึงตุ๊กตาอะไรอะ แม่มาด้วยคือยังไงแม่มาด้วย พี่ขอตุ๊กตาพี่แพรหน่อย ตุ๊กตาแฟนเก่าเหรอ ซีรีส์เข้า ขอให้แคทได้นะได้ครับตุ๊กตาเมื่อวานเปล่า ซีรีส์คู่ไหมครับใช่ครับ ไม่ใช่ ดาราสาว ตุ๊กตาเน่า ที่จะไปคุยของซีรีส์ใช่ไหมคือซีรีส์คู่กับพี่พลอยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ firm นะแต่แค่ว่าก็น่าจะคุยหลังบ้านอยู่อีก แต่ยังไม่ firm นะแต่ก็นะ แม่มาแม่มาแม่ไม่ได้มานะคะ คือง่ายเลยไม่ต้องแสดง คือคิดในหัวว่าถ้าเขาให้ cast อะ คือมุลองคิดว่าถ้าเขาให้ cast อะ มันจะมีจุดไหนที่เราสองคนทำไม่ได้บ้าง คือน่าจะเป็นฉากตบตีแล้วพี่ว่าอันนี้น่าจะมีโอกาสที่ต้อง cast ค่อนข้างจะยากละ ถ้ามีการตบตีการอะไรแบบเนี้ยเริ่มยากละ แต่การงอนการอะไรแบบเนี้ยน่าจะง่ายอยู่ นะ ฉาก love scene เนี่ยถือว่าผ่านละได้อยู่ <laughs> พี่คิวบอกมุพี่อยากจะบอกไม่ใช่พี่กี้ มุ <laughs> มุ มุต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ละมุพี่อยากจะบอกบางอย่างกับมุละ <laughs> ไม่ใช่นั่นเตยดีหยอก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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเลยเหรอใช่ เมื่อคืนหนูว่ายังอ่อนใช่ คือมันต้องออกแนวแบบว่าห่วงตัวบ้างเนาะคนเราอะ ที่พี่กี้แบบว่าแบบนู่นนี่นั่นคือพี่กี้ห่วงตัวนะคือแบบว่าเข้าใจป่ะเราเป็นผู้หญิงยิงเรือเข้าใจป่ะคือจะให้เขามาแบบว่าโดนตรงโดนตัวบ่อยไม่ได้ป่ะ คือพี่ห่วงตัวมากนะให้ดี เมื่อคืนแฟดกันไหม ห่วงกี่โมง จ้า พี่บอกว่าคือกล่องจุ่มสิ กูจะล่าแบ้ จริงเชื่อแล้วคำเนี้ย เมื่อคืนทำอะไรกันมา <laughs> ไม่มีการทำอะไรเลย ห่วงกี่โมงบอกด้วย ก็ห่วง <laughs> ไอเชื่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 อไอตอนแรกอะไม่เชื่อไงแต่ตอนนี้เชื่อแล้วทราบเรื่องแล้วแบบพร้อมปฏิบัติละรู้แล้วรู้เรื่องละคือทราบละ ขอแฟนกันวันเดย์ไม่ต้องละมั้งพี่ว่า ไม่ต้องละมั้ง แค่ไปใช้ชีวิตด้วยกันแล้วถ่ายเฉยๆเลยพี่ว่าน่าจะนะไม่ต้องทำแล้วแหละ นี่ชายแท้ ทำ ขอแฟนกันทุกวัน อันนี้ challenge จริง ใช่ถ้าเพื่อนกัน one day ค่อยว่ากัน เออหรือว่าลองไหม มันจะทำมันยังไงนะ มันก็จะแปลกๆปะ ไม่คือไม่ใช่อะไรนะมันจะคิดว่ามันจะเป็นเพื่อนยังไงหมายถึงเพื่อนเขาจะทำยังไงอะเก็ตปะ <laughs> เดี๋ยวหนู พี่พลอยเลยเหรอมุ มุเอาอีกแล้วเหรอ ไม่พี่รู้ละ พี่ว่าคอนเทนต์เนี่ยน่าสนละ คือมุเป็นแฟนกับพี่พลอยหนึ่งวัน พี่กี้เป็นแฟนกับเฮเลนหนึ่งวัน จังหวะชุลมุน พี่กี้เป็นแฟนกับเฮเลนหนึ่งวัน เนี่ย หนูลองคิดสภาพพี่กี้เป็นแฟนกับเฮเลน ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเชื่อปะล่ะ บันเทิงแน่ๆอันเนี้ย คือไม่มีคำว่ารักกันอะมีแต่ถีบ คือจะเป็นคู่รักที่หยุมหัว เชียร์คุกกี้เฮเลน คือท้อเห็นภาพอะ ตัวแดง <laughs> แล้วเฮเลนตัวเขียว คือภาพมันจะออกแนวแบบนั้น ที่แมวโดนตบจริง 100% คือเป็น feel นะ ได้นะ น่าสนใจนะ คือมันจะเป็น feel แบบว่าเหมือนรักกันมาแล้วประมาณ10 ปีอะไรเงี้ย เป็นคู่รักที่รักกันมาแล้วประมาณ10 ปี ที่อยู่ด้วยกันมาแบบว่าไม่มีคำว่าหวานแล้ว คือจะออกแนวขมปี๋ คือจะเป็นการแบบว่า ตุบตับตุบตับกันซะมากกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ได้เอาเลยเลย ชอบชอบ แต่พี่ไม่ชอบนะ <laughs> พวกหนูชอบแต่พี่ไม่ชอบนะ พี่ไม่โอเคแล้วนะ <laughs> เออ คือมุพลอยหวานไปเลยอ่ะ คือเฮกี้เนี่ยออกจะออกแนวแบบว่าตุ๊บตับละ ลองอย่าเลย มันหนูเข้าใจคำว่าแบบ พี่เคยคิดสภาพนะ คือแบบ มันมีฉากหนึ่งที่ไปภูเก็ตใช่ปะ แล้วคือไอเฮเลนอะ มานอนพี่ คืนแรกมานอนพี่ แล้ววันนั้นอะเป็นวันที่ฝนตกหนักมาก ฟ้าร้องหนักมากอะไรเงี้ย แล้วมันหันมากอดพี่ใช่ปะ แล้วก็พี่อะถีบมัน <laughs> พี่ถีบเลยพี่ดัน พี่ดันแบบรุนแรงเลยพี่ดันดันแบบดันไอ้ ด่าด้วยจำได้ด่าด้วยแบบ แบบเนี้ย จะกอดทำไม คือกอดทำไม มีผ้าห่มอะไรเงี้ย คือเป็น feel แบบว่าเออมีผ้าห่มกอดทำไมวะอะไรเงี้ย แล้วมันแกล้งไง <laughs> แต่พี่เล่าก่อนแล้วปลุกกันทำไม คือมุ คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดก่อน คือเข้าใจไหมมุ เหตุการณ์เนี้ยที่มันก่อนเนี่ย คือมันเกิดก่อนเหมือนเป็น feel แบบว่ามันแกล้งอะไรเงี้ย เข้าใจว่าเป็น feel นี้ คือมันอะไม่ได้แกล้งหรอก แต่มันแบบว่าน่าจะแบบเป็น feel ว่ามันติดหมอนข้างอะไรเงี้ย มันเลยแบบเอาแบบกอดๆอะไรเงี้ย แล้วพี่เลยแบบผลักไปนู่นนี่นั่น แล้วพี่อยู่ดีอะแล้วกลายเป็นพี่ตื่น พอพี่ตื่นปุ๊บอะพี่หมั่นไส้ เข้าใจปะ คือพี่เป็นคนที่กว่าจะหลับอะมันนาน พี่เลยหมั่นไส้พี่เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าพี่เหงาพี่ก็เลยเรียกมันให้มันจบจบ พี่เลยปลุกเลยพี่เลยบอกเฮเลน คือเฮ มึงแบบมึงได้ยินเสียงฟ้าร้องปะ <laughs> คือจากคนที่หลับลึกอยู่ คืออยู่ดีพูดกับเฮเลนอะจนมันตื่นอะมันตื่นแล้วมันก็แบบ ฮะ ปลุกมาบอกฝนตกใช่ และเฮเลนคือแบบตื่นมาก็พูดว่าฮะ อ๋อ ไม่ได้ยินอะไม่ได้ยิน <laughs> แล้วอยู่ดีมันลุกไปเข้าห้องน้ำ ลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินกลับมาแบบ ปิดตาอีกข้างนึงอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเขากระโดดลงเตียง แล้วเหมือนเขาอ่ะจะด่าเว้ย <laughs> คือมันจะด่าพี่นะมุแต่มันนั้นนะมันน่าจะแบบว่าสลึมสลือจนแบบด่าไม่ได้อ่ะ คือแบบพยายามแล้วที่จะออกมาแต่มันด่าไม่ได้แล้วมันก็แบบ แล้วเขากระโดดขึ้นเตียงก็ แล้วปิดตาแล้วนอนต่อ ซึ่งพี่ยังไม่หยุดนะตอนนั้นคือยังไม่หยุดพอปิดตาต่อปุ๊บอะคือไอเนี้ยยังไม่หลับอีกก็เลยทำยังไงดีวะก็แบบว่าเอ้ย เดี๋ยวแม่งแบบ เดี๋ยวออกเรือไม่ได้แน่เลยอะไรเงี้ย <laughs> เป็นฟีลบ่น บ่นคนเดียว บ่นให้ได้ยินอะคือบ่นให้ได้ยินเผื่อเขาจะตื่นมาคุยด้วย แล้วคือเฮเลนอะ มันก็เป็น feel แบบ ถอนหายใจ เป็น feel ถอนหายใจ <laughs> สงสาร เขาเป็น feel ถอนหายใจแบบ นี่จะอาจจะเป็นสาเหตุที่อีกวันหนึ่งเฮเลนนอนกับมุก็ได้ <laughs> เพราะกลัวพี่กี้จะทำแบบนี้อีกอะไรเงี้ย เป็นสาเหตุนี้ก็ได้ เหนื่อยอะ จะสงสารหรืออะไรดีจริง ล็อกห้องนี้ไม่ละพีคสุดวันที่สอง ปกติอะพี่มุอะจะนอนกับ พี่พลอย ซึ่งวันนั้นอะพูดกันนู่นนี่นั่นแหละแซวๆอะไรนู่นนี่นั่นสักพักมูบอกว่าวันนี้มูอะนอนกับเฮเลน แล้วเราก็คิดว่าแบบว่านี่กับพลอยนั่งไลฟ์กันอยู่ใช่ปะแล้วก็พูดว่า ไม่หรอกเดี๋ยวอะเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวก็ค่อยไปปลุกมุให้มุอะไปนอนอะไรเงี้ย สรุปแบบพอเราแบบว่ากินอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จอะไรเงี้ย ก็เลยเดินเข้าห้องพี่กี้ไงห้องเฮเลนอะไรเงี้ยเปิดประตูแบบกำลังจะเปิดประตูแก๊กแก๊กแก๊กคือล็อกห้อง คือชีล็อกห้อง คือชีล็อกเลย คือชีล็อกหนีเลย กูจะล่าแบ้ คือมันหนีเลย หนูล็อกเองค่ะ แล้วมุล็อกแล้วล็อกไม่เท่าไหร่นะคือนี่เคาะเลยไง คือนี่เคาะ ก๊อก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  มึงแล้วพูดแบบมึงเฮเลนเฮเลนแบบตะโกนดังก็ไม่ได้อีกเพราะว่า หมามีอะไรเงี้ยหลับอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ มุมุมุแบบเฮเลนเฮเลนเฮเลนหลับยังอ่ะ พูดไปสักพักไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก คือชีล็อกเลย คือชีโซจึ้งเกินคือไม่โอเค คือนี่ก็คิดว่าแบบ feel หยอกหยอกอะไรเงี้ยสรุปล็อกเลย ชีรู้งานกูจะล่าแม่ แล้วอีนี่ก็คือโอเค เดินกลับไปปุ๊บกูไลฟ์ต่อยาวเลยจนถึงตี 5ให้มันจบจบ คือจบเลยก็ชีก็เสิร์ฟเลยไง ไม่งั้นตี 4ที่ภูเก็ตไม่เกิดจริงอันนี้คือต้องยอมชีมุ คือตำนานตี 4ที่ภูเก็ตจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีมุล็อกประตูห้องวันนั้น ลูกอุตส่าห์ไปเคาะชีไม่เปิดแต่ชีได้ยิน คือชีมาเฉลยแล้วว่าชีอะหยุดเหมือนใครพูดวะมุป้ามุหรือเฮเลนป้าที่ตื่นอะคือพี่จำไม่ได้ว่าคนไหน แต่มีคนบอกว่าตื่น คือได้ยินเสียงแต่ไม่เปิดประตูเฉยๆ <laughs> ลุกลุก <laughs> ทั้งคู่ได้เหรอ เฮ้ยเลวนะทำดีๆ เฮ้ยวายร้ายเกินปะ คืออีนี่ก็คือรู้งานไงอีนี่ก็คือโอเคได้ถ้ามุทำแบบนี้ตั้งแต่ประมาณตีเท่าไหร่วะคือเข้าไปประมาณกี่โมงอะนี่ก็คือตั้งไลฟ์เลยไลฟ์สดยาวจนถึงตี 4ตี 5ใช่ปะเราหยุดไลฟ์กันตอน6 โมงปะ พีคสุด พีคสุดคือนอนตอนสว่างแล้วพีคสุดคือวันนั้นต้องตื่นไว เพราะว่า ต้องไป อะไรนะ ไปสนามบิน คือต้องตื่นตั้งแต่9 โมง 10 โมงอะ เกินปะ คือนอนกี่ชั่วโมงเอ่ย7 8 9แผนนี้โคตรจึ้งจริงคือมุไม่รู้คิดได้ยังไงก่อน คือถ้าวันนั้นมุไม่ล็อกนะก็คือจบ ไม่รู้จะสงสารใครดี แต่ต้องสงสารเฮเลนก่อนอันดับหนึ่งที่พี่กี้ปลุกตอนกลางคืน คือหมั่นไส้จริงๆนะตอนนั้นคือหมั่นไส้จำได้เลยว่าแบบว่ามันหมั่นไส้อะพอมันทำพี่ตื่นก่อนไง พอมันทำพี่ตื่นปุ๊บพี่เลยนึกในใจว่าคือมึงจะทำกูตื่นไม่ได้ไง คือถ้ากูตื่นแล้วอะมึงก็ต้องตื่น ก็เรียกเลยให้มันจบจบ เฮเลนเฮเลนได้ยินเสียงฟ้าผ่าปะ <laughs> ฮะ อ๋อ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 ฝนตกเหรอมึง <laughs> โคตรแย่ ไม่แล้วเขาตอบพี่ว่าฝนตกเหรอมึง <laughs> คือฟ้าผ่าดังมากนะ แล้วชีตื่นมาชีสุดท้ายชีตื่น <laughs> เหนื่อยอะสงสารอะ อ๋อแล้วมันมีจังหวะหนึ่งแล้วมันเป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่ พี่อะกำลังจะหลับแล้วเหมือนมันน่าจะเป็นช่วงที่เฮเลนอะตื่น แล้วอยู่ดีชีก็พูดกลับตอนพี่กำลังจะแบบกำลังจะฝันนะคือความฝันกำลังจะขึ้นมาปิ้งแล้วอะ แล้วเฮเลนก็พูดขึ้นมาว่า เออมึงแต่มันสว่าง หมายถึงมีไฟแบบแวบๆอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ตื่นเขาละเมอ เป็นตุเป็นตะเลยนะทาวีดี เออมันพูดว่าแต่มันมีไฟแวบๆอะเนี่ยเป็นเสียงมันแต่ทำไมมีไฟแวบๆอะไรเงี้ยแล้วอีนี่ก็แบบ กำลังจะนอนอยู่แล้วอะ คือกำลังจะนอนอีกแล้วอะมึงเอาอีกแล้วแล้วก็คือแบบเปิดตาก็เลยเปิดตาปุ๊บ ดูที่หน้าต่างอะไรเงี้ยมีไฟแวบๆไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งบ่นว่าแบบเออฟ้าผ่าอะไรเงี้ยค่ะเปิดตาปุ๊บ ก็ยังไม่เห็นก็คือโอเคงั้นก็ขอหลับต่ออะไรเงี้ย แต่ชีหลับเลย คือพอชีถามปุ๊บชีหลับเลยชีทิ้งเลย แล้วหลังจากนั้นชีก็เอาเรื่องเนี้ยไปบอกทุกคนอะไรเงี้ยว่า กี้เนี่ยนิสัยไม่ดี ปลุกมันตอนกลางคืน ก็มันเหงาอ่ะทำไมอ่ะก็เหงาปะเราก็อยากมีเพื่อนคุยปะก็เรายังไม่หลับปะ ก็เราเห็นเพื่อนหลับสบายปะเราก็เลยแบบอยากชวนเพื่อนแบบเราก็ไม่รู้จะปลุกเพื่อนยังไงปะเราก็เลยบุบไปเลยอะไรเงี้ยก็ใครจะคิดว่าชีละเมอตอบกลับมาอะไรเงี้ย โดนเส้น พี่กิ๊กวันเกิด <laughs> คือตัวเองคือถามคนอยู่ด้วย ก็หมูก็คือพี่ตื่นไง แล้วตื่นแล้วคือมันไม่หลับอ่ะ แล้วทำยังไงแล้วคือพอเราหันไปปุ๊บเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเฮเลนคือคนที่หลับแล้วสบายที่สุดในโลกอ่ะคือเห็นปะคือเป็นหน้าที่แบบฝันดีเลยกำลังฝันดีอ่ะ <laughs> พอวิกกี้ใช้เวลาก็จริง คือเห็นหน้าเฮเลนปุ๊บคือแบบว่าเหมือนนอนนอนนอนแล้วยิ้มอ่ะคือเป็น feel นั้นอ่ะ แต่เราคือยังไง เราก็เลยเอาเลยอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นแผนของเราอะไรเงี้ยที่ทำให้มันแบบตื่นอะไรเงี้ย คือดึงผ้าห่มก็แล้วเขาไม่ตื่นไงคือดึงผ้าห่มแย่งแล้วก็ไม่ตื่น คือทำทุกวิถีทางแล้วก็ไม่ตื่นมาคุยเลยอะไรเงี้ยก็เลยต้องถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องเป็นเรื่องนี้อะไรเงี้ยบุบ ตื่นเลย <laughs> ปวดหัวไปดีกว่าบายบายอุ้ยมูอยู่นานมากนะไทยดีแล้วพี่กี้กำลังจะไปแล้วนะพี่กี้ต้องไปตอบแชทอะ
บายบายนะพี่มูเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านนะ เยบๆนะพี่มูนะ
โอเคเดี๋ยวพี่กี้ไปตอบก่อนนะ
ถ้าเดี๋ยวยังไงว่ากันนะทุกคน
นะเดี๋ยวว่ากันว่าถ้าจะขึ้นอะไรอีกไหมนะเดี๋ยวก็ว่ากันอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่ายังไง เมื่อคืนพ่อหลับจริงปะตอนไหน ตอนแรกกับพี่พลอยเหรอมันมีช่วงหนึ่งที่หลับจริง แล้วบางช่วงก็คือไม่ได้หลับแต่แบบว่าแค่ปิดตาเฉยๆคือมันพยายามหลับแล้วแต่ว่าพี่พลอยพูดมากอะไรก็เลยไม่ได้หลับมันได้ยินอยู่
บาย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 นะทุกคนนะบายบายนะบายบุยนะบายบุยนะบายบุยนะ บายบุยนะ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  บายบายนะเดี๋ยวว่ากันนะถ้าขึ้นไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวว่ากันนะ บายบายนะบายบุยนะบายบุยนะ อาบุบุยนะบุบุยนะบุบุยนะ อาบุยบุยบุบุยบุยบุบุยนะ อาบุบุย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 นะ บุบุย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 นะ อาบุบุยบุบุยบุย
ก็ยังบุยบุยกันอยู่นะ
อาบุยบุย
<laughs> ไปเถอะ สักที <laughs> ไปเถอะขอ
อาบุบุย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 นะ
จะได้ไปไหม
อาบุบุยบุบุยนะ
ไปแล้วครับ <laughs> ไปก่อนกูอีกถือว่าขอนะเลย
บายบุยบุย
หยุด <laughs> โอเคโอเค โอเคบ๊ายบายจริงจริงจริงจังแล้วไปละ
บายบุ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 ยไปจริงๆแล้วนะไปจริงๆนะไปจริงนะไปจริงนะไปจริงนะ
พ่อไหวละโอเคบ๊ายบาย
อ่ะบุบุยนะบุบุยนะ